สวัสดีครับพบกับสุดข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ด่วนอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับเผยผลเอ็กซเรย์ของเบนจามินเจมส์เดวิดออกมาแล้วนะครับ เจ็บหนักอยู่ว่าพี่น้องไปตามรุ่นคือเก่า แฟนไทยได้เฮนะครับเมื่ออุทัยธานี เอฟ ซี เปิดเผย ผลการตรวจเอ็กซเรย์อาการบาดเจ็บของเบนจามินเจมส์เดวิด หลังจากได้รับบาดเจ็บในเกมเยือนระยอง เอฟ ซี นะครับพบว่าไม่มีการแตกหักนะฮะ และอาการบวมลดลงสามารถลงน้ำหนัก เดินได้ตามปกตินะฮะคาดว่าจะใช้เวลาพักประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ขณะเดียวกันมาซาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยของเราเพิ่งประชุมทีมเพื่อหารือ แผนเรียกตัวนักเตะเข้าแคมป์เตรียมความพร้อมก่อนลงการแข่งขันศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกพบกับไชนีสไทเป โดยมีการประกาศรายชื่อผู้เล่นในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา หากเบนจามินเจมส์เดวิดมีชื่อในทีมชุดนี้นะครับเขาก็จะพร้อมช่วยทีมชาติไทยตามเดิมอย่างแน่นอนนะฮะ สำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอินะครับ มีคิวทำศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่สามนะครับ และนัดที่สี่ในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมพบกับไชนีสไทเป แบบเย้าเยือนนะครับไปกลับ ในวันที่เก้าและวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้ จำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นนะฮะเพื่อโอกาสในการเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายในรายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะเนื่องจากเบนจามินเจมส์เดวิดช่วงนี้ฟอร์มกำลังขึ้นหิ่งกันเลยทีเดียวนะครับแต่ดูแล้วร่างกายน้องดูเบาบางเป็นพิเศษนะครับแต่ในเรื่องของการทำเกมรุกนั้นยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ด่วนเผยผลสแกนของสมณัฐเหมือนตานะครับเมื่อตะกี้เป็นของเบนจามินเจมส์เดวิด มารอบนี้นะครับตัวหลักเหมือนกันเลย ผลสแกนของศุภณัฏฐ์เหมือนตาออกมาแล้วนะครับ ก็กลายเป็นข่าวร้ายนะฮะของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเมื่อมาซาดะอิชิไม่สามารถจะใช้งานศุภณัฏฐ์เหมือนตาแนวรุกตัวเก่งฟอร์มแรงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแมตช์ชี้ชะตาเอเชียในครั้งนี้ได้เลยนะฮะ เนื่องจากศุภณัฏฐ์ได้รับบาดเจ็บหนักจากเกมพบกับอยุธยายูไนเต็ดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา โดยได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้องพักรักษาตัวเป็น เวลาอย่างน้อยถึงหนึ่งเดือนเลยทีเดียว ซึ่งนั่นหมายความว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะพลาดมีชื่อกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนี้นะฮะเป็นที่แน่นอนแล้วมีความสำคัญอย่างมาก จะเป็นเกมชี้ชะตาเข้ารอบสุดท้ายในศึกเอเชียคัพสองพันยี่สิบเจ็ดของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ไม่มีศุภณัฏฐ์นะครับน่าจะ ประมาณสองเกมเลยนะฮะเพราะพักหนึ่งเดือนเพราะจะเจอไทเปเนี่ยแบบไปกลับวันที่เก้ากับวันที่สิบสี่นะครับหายไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรขอให้ศุภณัฏฐ์หายไวๆนะจ๊ะคิดฮอดคือเก่า สถิติห้านัดหลังสุดนะครับก่อนเกมบุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทยปะทะ เอฟ ซี โซลศึกใหญ่นะฮะความเคลื่อนไหวก่อนซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทยบุกเยือนถิ่น เอฟ ซี โซลทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ การแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รอบลีกสเตจนะครับวันที่สามสิบกันยายนตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาณสนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้ถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport นะครับ วันนี้เรามาดูนะครับเปิดสถิติห้านัดหลังสุดก่อนเกมบุรีรัมย์จากประเทศไทยของเรานะครับพบกับ เอฟ ซี โซลจากเกาหลีใต้สถิติห้าเกมหลังสุดมีดังนี้นะครับ เอฟ ซี โซลนะครับห้าเกมหลังสุดของพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับในลีกสูงสุดของพวกเขานะครับนั่นก็คือเคลีกส่วนบุรีรัมย์นะครับห้าเกมหลังสุดของบุรีรัมย์เนี่ยสวยหรูมากนะครับชนะสี่นัดเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับถือได้ว่าเป็นศึกหนักของบุรีรัมย์เลยนะครับจะบุกไปเยือนถิ่น เอฟ ซี โซลทีมแข่งจากเกาหลีใต้นะครับเดี๋ยวรอติดตามนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมตัวแทนจากประเทศไทยของเราด้วยนะฮะ เรามาดูสถิติ Head to Head นะครับบุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทยปะทะ เอฟ ซี โซล ความเคลื่อนไหวก่อนเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทย บุกเยือนถิ่น เอฟ ซี โซลทีมแข่งจากเกาหลีใต้ ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รอบลีกสเตจวันที่สามสิบกันยายนตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาณสนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้ถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport นะครับ เปิดสถิติ Head to Head บุรีรัมย์จากประเทศไทยของเราพบกับ เอฟ ซี โซลจากเกาหลีใต้ ปรากฏว่าทั้งสองทีมเคยเจอกันมาสี่ครั้งนะฮะในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลีก ผลการเจอกันนะครับ เอฟ ซี โซลชนะสองนัด เสมอสองนัดบุรีรัมย์ชนะศูนย์นัด ก็สี่นัดที่ผ่านมาเรายังไม่เคยชนะ เอฟ ซี โซลเลยนะครับแพ้ไปสองแล้วก็เสมอสองนะครับ ก็ต้องบอกว่า แพ้ทางนะครับแต่สู้เต็มร้อยแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ นิโก้ตอบกลับเมื่อธีราทรโผล่บอกคุณคือแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งเกิดโมเมนต์สุดน่ารักในโลกโซเชียลมีเดียนะครับเมื่อโกอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทย โผล่เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของนิโคลัสมิเคลสันหลังจากตัวตัวลงสนามในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับทีมชาติไทยโดยช็อตทัวร์นาเมนต์แมตช์ล่าสุดในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ดโดยธีราทรบุญมาทันเจ้าของฉายาแบ็กซ้ายปีศาจแห่งเอเชียได้ไปคอมเมนต์สั้นๆถึงเจ้านิโก้ ระบุว่า No หนึ่ง Left Back หรือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุด ก่อนที่มิเกลสันจะตอบกลับทันทีด้วยข้อความที่ถ่อมตนว่า No not like you legends แปลได้ว่าไม่หรอกครับ ผมยังเทียบพี่ตำนานไม่ได้ นี่โมเมนต์สุดน่ารักนะครับโมเมนต์ดังกล่าวทำให้แฟนบอลชาวไทยต่างชื่นชมและยิ้มตามเลยล่ะครับ เพราะถือว่าเป็นการส่งต่อกำลังใจระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องภายในนามทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งต่างก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในชุดปัจจุบัน อย่างไรก็ตามนะครับแฟนบอลชาวไทยที่จะได้เห็นธีราทรกลับมาคัมแบ็กติดทีมชาติในยุคอิชิอีกครั้งนั้น เพื่อเข้ามาแทนและเข้ามาเป็นแกนหลักทางฝั่งซ้าย มิเกลสันจะได้กลับไปยืนตำแหน่งแบ็คขวาที่ตัวเองถนัด ซึ่งก็แฟนๆหวังไว้อย่างนั้นนะฮะแต่มาชนะไม่เรียกนะครับ ส่วนภารกิจสำคัญชิงตั๋วไปลุยเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบสุดท้ายนะครับ จะมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลอีกทีหนึ่งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ ซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สามสิบ กันยายนนะครับ